สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับแอนอรดี บอยศิริชัย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันจันทร์ที่ 4 กันยายน พศ 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของแอนอรดีและบอยศิริชัยทั้งคู่ วันนี้มีถ่าย VTR รายการหมอลำไอดอลนะคะ ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย เมื่อเช้าแอนอรดีก็ได้โพสต์ข้อความว่าวันที่ 4 กันยายน พศ 2566 มาให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะ แล้วก็อีโมจิหัวใจมาให้2ดวง วันนี้ถ่าย VTR รายการหมอลำไอดอลบ้านพักหมอลำใจเกินร้อย อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะแม่ๆ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ AB ด้วยนะคะ รอติดตามชมกันเลยค่ะ เวลาประมาณ 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาแม่ๆ กำลังใจดีๆ มีให้กันเสมอ หลังจากซ้อแอนโพสต์ไปนะคะ FC แฟนคลับก็เม้นให้กำลังใจ ต่างก็บอกว่าส่งกำลังใจให้นะคะ เพราะรัก บางท่านก็บอกว่ารักจึงรอการชมนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะบอกว่าส่งกำลังใจในทางทิศทางเดียวกันเลย แม่ๆ บางท่านก็บอกเก่งทั้งสองคนเลยนะคะ ทำได้ทุกอย่าง มาได้ทุกแนว สู้ๆค่ะ คุณเก่งทั้งสองเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ AB ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ